เจิมแล้วครับ เจิมแล้ว อยู่ ไม่ทันได้เปิดคลิปเลยวันนี้ ปลาอะไรเอ่ย ฮอนน่ากำมังกำมัง ลงปุ๊บโดนปั๊บเหมือนกันนะเนี่ย เจิมเจิม แมนโดนแล้วครับแต้มแรกกำมังสวยๆ ครับผมสวัสดีนะนะนักตกปลานะครับวันนี้ก็ พฤหัสที่สิบเอ็ดครับ ก่อนเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวนะครับแต่ว่า เราก็หลอยหยุดตั้งแต่วันนี้แล้วครับ วันนี้เลิกงานไวหน่อยก็ตอนนี้ เที่ยงครึ่งครับ ลงหมายประจำ น้ำแมนโดนไปแล้วนะครับ กำลังตัวหนึ่งเพิ่งลงเมื่อกี้นี้ วันนี้ก็เหมือนเดิมมีเวลาครึ่งวันนะฮะ ก็ลองลงเล่นๆกัน วันนี้ถือว่ามาตีอ่อยครับอ่อยไว้ช่วงวันหยุดยาว วันนี้จะตีบอมแบบบุม ตุ๋มใหญ่ๆเลยครับ อ่อยไว้ช่วงหยุดยาวเรา เอาครับเราไปลุ้นกันนะเดี๋ยวลงเหยื่อก่อนผมยังไม่ได้ลงเลย เตรียมมาห้าคันเหมือนกัน น้ำแมนลงไปสี่โดนไปแล้วตัวนะครับ ไปครับ บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับชั่วโมงแรกเราลงไปแล้วสองคนเก้าคันนะครับก็ ดูครับ เหงื่อท่วมเหมือนเดิม ผักปอดเข้าครับ ชั่วโมงแรกกดคันยกคันกันเพลินเลย ผักปอดเข้าเยอะมากครับช่วงนี้ครับ ปกติหน้านี้ไม่เคยโดนผักปอดเลยนะครับโซนเนี้ยหมายเนี้ย ตั้งแต่เมื่อวานฝนตกเห็นน้าที่ตกอยู่บอกว่าผักปอดเข้าเยอะมากนะ ก็ลำบากหน่อยครับต้อง ฟันฝ่ากันไป ไปครับตอนนี้น่าจะทิ้งช่วงให้เราได้ตกให้เหยื่อเราได้ทำงานนะ ผักปอดน่าจะเบาแล้วไปลุ้นกันครับ นู่นฮะหน้าเบ็ดเราเลยนะจระเข้น้อย สมัยก่อนเขาบอกว่าตรงไหนมีตัวเงินตัวทองเยอะมีปลาเยอะนะฮะ สมัยนี้ไม่รู้จะเหมือนกันไหมนะ คนเข้าคนแต่เคยบอกนะว่า ถ้ามีตัวเงินตัวทองเยอะแสดงว่าเขามากินปลาตรงนั้นต้องมีปลาเยอะ โอ้กดไม่ทันช็อตลาก แต่ลากเงี้ยมีลุ้นอีกาเลยเนี่ย โอ้ยร้อน พอพอพอ ดึงห่อดีนะ อ่าได้ต้มขิงแล้ว ฮ่าฮ่า โอ้สองโลอะ โอ้โหใหญ่กว่านั้น ต้มขิงแน่ต้มขิงแน่ โน่นมาแล้วพระเอก
ครับ อะไรนะหัวเชื้อเขียวซ่า นี่
ต้มขิงเข้าต้มขิงต้องเข้าแล้ว
ต้มขิง อะไรอยากกินต้มขิงนี่พอดี
โหดึงโหดมากเลยเมื่อกี้นะ ดึงไม่ยั้งเลย ไปนะครับน้ำแมนมาสองแล้วนะฮะ น้ำแมนมาสองแล้วนะฮะไปโกกไซส์ดีเลยเมื่อกี้นี้ ดึงโหดมากดึง ดึงไม่ละเลยลากยาวเลย ตัวเกือบสองโลนะเมื่อกี้ เอาครับลุ้นต่อ มาไม่แสดงอาการ
แต่อาการตอน
โอ้แฮตแล้ว แต้มไหลอะเนี่ย
น้ำไหล
แต้มไหลแต้มไหล
น้ำไหล
แล้ว อ่ามีสอยอยู่คนเดียวเลย อ๋อ เถียงไหมเถียงไหม
ไหนวะ
ดื้อไหมดื้อไหม ไม่ดื้อเลย อ๋อพอได้ทอดพอได้ทอด
แวบ มาอีกแล้วครับ
รอคนเดียวเลยวันนี้แน่นอนแน่นอน นู่นก็มาอีกแล้วนู่นข้างหลังโดนสายเปล่านู่นไม่โดนนะ ออกออกผลผล ผักตบมาเยอะนะช่วงนี้
ไม้กอแล้วพี่น่าน่าน่าจะโดนใหญ่
นู่นครับพระเอกเราสอยคนเดียวสี่แต้มเลยนะวันนี้ ใส่ปิ๊งครับใส่ปิ๊ง
ครับเลยครับเอ้า
เดินวัดคนเดียวเพลินเลยนะ
เดี๋ยวซ่าใช่ไหม <laughs> นี่มันลูกขวดที่เท่าไหร่นับไม่ถ้วนแล้ว
รู้สึกเหมือนเขามาคนเดียวเลยเราไม่มีตัวตนเลยวันนี้ เดิน
สนุกครับสนุกครับ
เดินวัดคนเดียวเลยนะครับคนนี้
พี่จ่าก็สนุกครับผักผักผักปอด
ผักตบ <laughs> นี่ก็เดินงัดผักตบคนเดียวนั่นเหมือนกัน ผักตบเยอะนะวันนี้ผักตบสองชั่วโมงนี้เหมือนเรา เดิน ขึ้นนะครับกดคันยกคันกดคันยกคันนี้น่าจะมี ไม่ต่ำกว่ายี่สิบรอบนะ
ใช่ครับพี่
น่าจะเกินเหงื่อท่วมกันเลยทีเดียว นะปลาก็มีร่องท้ายนะกินอยู่มุมเดียววันนี้ น้ำบีก็ได้ตะโกกสวยๆไปแล้วหนึ่งตัวนะแล้วก็กำมังอีกสามสี่ตัว อ้าวน้ำบีอีกแล้ว <laughs> น้ำแมนน้ำแมน
คือต้องไป
เราเราไปพูดถึงคนไม่มาอีกแล้วไปไปเรียกน้ำบีเฉยเลย
ใช่ครับใช่
นี่นะน้ำบีน้ำบีดูคลิปนี้ต้องพิจารณาตัวเองนะเพราะว่า ไม่มาตกปลานานนะ
พี่จ่าบ่นคิดถึงพี่จ่าบ่นคิดถึง
วันช่วงนี้นะบีเราเขาไป หมกมุ่นอยู่กับวงการเครื่องเสียงครับแข่งอยู่หลายสนามมาตอนนี้ทำเครื่องเสียงไปแล้ว สองแสนกว่าบาทแล้วก็ไปชิงถ้วยใบละหมื่นสี่ เดี๋ยวเสร็จสนามสุดท้ายประมาณเดือนพฤษภานะครับน้ำบีจะกลับมาตกปลาแล้วนะ เอาครับเราไปลุ้นกันต่อครับ อืมสวยครับ แหม มันมาคนเดียวจริงครับวันนี้ เฮ้ยขึ้นน้ำเหรอ แหมนึกว่าวิ่งขึ้นน้ำ ปากกานะเดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้ เอาเหี้ย ฝาลืมที่ตัก จมฟ้าดำไอ้ตะขอเฉยเลย เสียปกคลิปไปเลยตัวนี้ เฮ้ย โอ้โหสกอร์ยิ่งกว่าลิเวอร์พูลอีกเนี่ย ห้าศูนย์ หมด หมด
มาแล้ว
หมดอ่ะ นู่นครับพระเอกพระเอก
มาอีกแล้วครับ สายสวยสายสวย นี่
เฮ้ย
เกี่ยวอย่างนี้ไม่มีไม่มีหลุด
โอ้โหอ่ะ เต็มข้อร้อยจมูกไปเลย พับนิ่งสักใบไหม
ได้ครับ
สวยๆ มาคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
มาคนเดียว
มึง ทำไมผมเหงาจังวะ โอ้โห วันนี้นี่ โลกว่ามีแน่ๆเฮ้ยแน่นอนแน่นอน
หัวเชื้อเขียวซ่าเลยนะ มาเก็ตข้าวอีกาเข้า
ช่วงนี้เก็บเข้านะ มาเดี๋ยวผมถ่ายครับนิ่งฮะ นนครับดุดันไม่เกรงใจใคร ไปแล้วห้าศูนย์
ห้าศูนย์
โอ้โหยิ่งกว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูอีกแล้วนี่
เออสุดยอดครับ
หลุดลุ่ยมากครับวันนี้
เบ็ดเบ็ดปักทิ่มดินครับเบ็ดปักทิ่มดิน
เบ็ดมันวันนี้มีผักปอดเยอะนะครับก็ นาแมนเขาเอาเบ็ด จิ้มไว้กับราวครับ ลากวิ่งเสยปลายคันขึ้นน้ำไปเลยนะ
มันไปแบบครับสนุกไปแบบ
โอ้สนุกครับวันนี้นาแมนก็สอยไปแล้วห้า เราก็สอยไปแล้วศูนย์ เป็นเด็กตักปลาวันนี้เป็นเด็กตักปลา
ของพี่จ่าเขาเนี่ยเอาตัวใหญ่รอบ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 
ไม่น่าจะใหญ่แล้วเพราะว่าอีกยี่สิบนาทีต้องกลับแล้ว <laughs> น่าจะฟาวแล้ววันเนี้ย โอเคครับลุ้นต่อสักยี่สิบนาทีครับเดี๋ยววันนี้ไปธุระด้วย ไปครับสี่ชั่วโมงผ่านไปน้าแมนฟาดไปแล้วห้าตัวนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับโอ้ตักได้พี่พิตาพี่จ่าช่วยตักถือว่าร่วมไม้ร่วมมือกันครับ
เราให้ความร่วมมือดีอะ <laughs> โอเคครับผม บรรยากาศ แรงเยอะครับแรงเยอะ
ตัวใหญ่นี่ก็
หางมันข้อหางมันใหญ่มันโบกน้ำดี เปรียวด้วย ฟับ เอาให้ถึงต้นงิ้วเลย ตุ๋ม น้าแมนมีเพื่อนมาเพิ่มนะครับผมก็น่าสมควรแก่เวลามีเวลาน้อยนะสี่ชั่วโมงกว่า เดี๋ยวไปธุระด้วยครับ เรียบร้อยครับวันนี้ผมยอมแพ้กลับบ้านแล้วนะครับ มีธุระต่อ
เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้
นี่พระเอกพระเอก ฟาดไปห้าแล้วครับคนเดียว
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับพี่จ่า
ครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
เห็นพี่จ่าบอกว่าพรุ่งนี้เดินกำลังเต็มร้อยใช่ไหม
พรุ่งนี้เอาจริงพรุ่งนี้เอาจริง
พรุ่งนี้เอาจริงวันนี้มาพักผ่อนกันพอ
วันนี้ก็เอาจริงแต่มันไม่เอาเรา
ครับ โอเคครับขอบคุณพี่จ่าด้วยครับวันนี้ตักปลาให้ขอบพระคุณมากครับ
ไปครับ ครับผมครับสวัสดีครับ ครับผม ไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ